กลับเข้ามาแล้วนะคะกับรายการสอนอบันเทิงค่ะ และกุ๊บกิ๊บนะคะ เชื่อเหลือเกินค่ะว่าผิวขาวนะคะ เป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนนะคะ ปรารถนานั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะกุ๊บกิ๊บค่ะก็อยู่กับสองสาวนะคะ ผิวสวยออร่าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับโอ้โฮเจอกัน
สวัสดีค่ะ
ะ
ทีไรมาพร้อมความสวยความเป๊ะ
โอ้โห
อืม
ตลอดคู่
พกความ
ใช่
นี้
มั่นใจมาทุก
แล้ว
อืมครับ
วันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ
ไม่เหมือน ไม่เหมือน
ย้อนไปเนี่ยเนทบอกเลยต้องเล่าก่อนว่าเนทเป็นเด็กจันทร์และด้วยความที่เราเนี่ยเป็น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 คนที่อยู่ริมทะเลตลอด
ค่ะ อืม
อืม
ทีนี้เนี่ยผิวก็จะมองมองไม่ได้แบบไม่ได้ใสอย่างนี้นะ
อืม คือเด็กต่างจังหวัดเรื่องปกตินะ
ค่ะ
ใช่มันก็จะดูแบบเนาะไม่ได้แบบ
ครับอืม
bling มากอะไรเงี้ยแล้วอย่างหน้าเราเนี่ยเราเป็นคนหน้าแห้งซึ่งยอมรับเลยว่าเวลาเราแต่งหน้าทุกวัน
ครับ อืม
มันก็จะทำร้ายหน้าไปแล้วแล้วอายุเรามากขึ้นอีกนะ
ฮะ อะฮะ ครับ
แล้วก็ด้วยความหน้าแห้งอีก
ค่ะ
อืม
ทีนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งคือเราหน้าแก่มาก คนทุกคนทักหมดเลยอะทักว่าเราแบบเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมหน้าเราเป็นอย่างเงี้ย เชื่อไหมว่าตอนนั้นเนี่ยอาการหนักมากเดี๋ยวลองดูรูป
อืม
คือแป๊บหนึ่ง คือเคยหน้าแก่ที่อายุน้อยกว่านี้โอ้โฮ
ค่ะ ใช่ อายุน้อยกว่านี้แต่หน้าเกินแล้วไง
โอ้โฮครับ
ทุกคนดูดิเห็นป่ะ
เฮ้ย
ทุกคนทักไม่ว่าจะโบกแป้งหนาไม่ว่าจะแต่งหน้าไปไหนลูกค้าก็ทักทำไมไม่เหมือนในรูปเวลาไป
โอ้โฮ
อะฮะ
อ้อ
ทำงาน
อันนี้ยิ่งแต่งหน้า หน้ายิ่งหนานะ
ใช่ ใช่
อ้อ
ยิ่งกลบยิ่งหนา
และที่สำคัญคือกลบยังไงก็ไม่อยู่ดูใต้ตาดิคือมันมันหนักมากแล้วอะ
ค่ะ
ครับ
คือใต้ตาเราหมองมากแล้วเราเป็นคนมีแบบร่องน้ำหมากกับความเหี่ยวเยอะ
โอ้โฮ อืม
อืม
ซึ่งอย่างรูปนี้ไม่พอสิวกับผดก็ขึ้นทั่วหน้าอีกโอ้โหแบบทำยังไงล่ะทีนี้
ค่ะ เยอะนะยิ่งโบ๊ะก็ยิ่งเทายิ่งเขียวนะ
ยิ่งกว่าโบกปูน ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีความมั่นใจแล้วอะคือไปไหนเนี่ยพอคนทักเราก็ไม่อยากคุยไม่อยาก
เออ
อืม
สบตาแล้วอะ
ค่ะ
เราก็รู้สึกเครียด เครียดหนักมากจนแบบงานก็น้อยแล้วเราก็ไม่รู้ทำไงจนมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยมาเจอย่าตัวเองค่ะ
อือฮึ ครับ อะฮะ
อืม
เป็นเป็นลูกพี่ลูกน้องกันซึ่งเจ้เนี่ยก็ทักเราเหมือนคนอื่นๆ
ครับ
ว่าเฮ้ยเนทแกไปทำอะไรมาทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ยทำไมปล่อยแบบให้หน้าแย่ขนาดนี้
อา
อืม
รู้สึกหดหู่เนาะ เขาทัก <unintelligible>
เจ้ไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนี้แต่เจ้ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมว่ามีอะไรดีๆ
<chuckles> อา
ค่ะ
เจ้ก็เลยบอกว่าแกจำได้ไหมฉันเคยเป็นเหมือนแกเมื่อสามปีที่แล้ว
อา
แล้วเจ๊ก็เอารูปเปิดให้เราดูเราก็เลยแบบเฮ้ยจริงด้วย
อ๋อ อืม
คือเรานึกขึ้นมา
แต่เจ๊เปลี่ยนได้
อา
ใช่ คือเรานึกขึ้นมาได้เลยว่าเออเจ๊เคยหน้าแย่
อืม
เออ
แล้วทำไมเจ๊ถึงหน้าใสเพราะคุยกับเราหน้าเด็กกว่าเราอีกอะ
อะฮะ
เออ แล้วผิวตัวเจ๊ก็เนียนเจ๊ก็เลยบอกว่าแกแกต้องลองกินคอลลาเจนยี่ห้อนี้ดู
ครับ
อา
Donut Collagen
ครับ
ซึ่งตัวเราเนี่ยเราเชื่อเพราะว่าเจ๊อะเคยหน้าแย่จริงแล้วเจ๊เป็นญาติเราอะ
อืม คงไม่หลอกนะครับ
ใช่และที่สำคัญคือหน้าเนทแบบเนี้ยดูดิ
อืม
เออ
คือสภาพหนักแล้วอะ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ค่ะ
เราก็เลยรีบไปหา
<chuckles>
Donut Collagen มากินซึ่งเชื่อไหมว่าเรากินไปกินมาดูหน้าทุกวันตอนตื่นนอนหน้าสดเฮ้ย
ครับ อืม
หน้าสดดีขึ้นน่ะหน้าเราแบบสิวกับผลเริ่มดีแล้ว
อะฮะ
ค่ะ
ครับ
เราเรารู้สึกว่าหน้าเรากลับมาฟูเหมือนเด็ก ซึ่งวันนี้พูดอย่างเดียวบางคนไม่เชื่อ
อา อะฮะ
มีรูปมาโชว์จ้ะเออ
ต้องเห็นภาพนิดหนึ่งนะครับ
อ๋อ
บอกเลยว่าเตรียมตัวนะคะ เราจะได้พบกับชุดนอนนี
เฮ้ย ห่น้าสดอะ
อืม
นั่นคือเพิ่งตื่นนอนเห็นป่ะไม่ได้
โอ้โฮ
อะฮะ
แต่งหน้า no make up เลย แล้วรู้สึกนะว่าสิวกับผดหายไม่พอ
เลิศ
อะฮะ
เออ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเรากลับมาแบบเฮ้ยเหมือนสาวเกาหลีอะ
อื้อฮือ
มันดูเงาดูวาวเนาะ
ใช่ หน้าดูมีความชุ่มชื้นไหมและรูขุมขนลองสังเกตคือเล็กกว่าเมื่อกี้เยอะ
ครับ
ค่ะ
อา
เทียบกับเมื่อกี้คือมันต่างเลยอะ
คือ
อ๋อ
แต่รูปนี้กินไปไม่ถึงเดือนนะ
จริงเหรอ?
ใช่เราเลยรู้สึก
โอ้โฮไม่ถึงเดือนเปลี่ยนได้ขนาดนี้
จริง ๆ เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ความมั่นใจยังไม่พอหน้าดีปุ๊บผิว
อะฮะ
ค่ะ
ตัวผิวตัวเนียนแล้วก็ใสเพราะว่าทุกคนทัก
ผิวตัว อืม
เออ
ทุกคนทักเราหมดเลยว่าเฮ้ยเน็ตแกไปทำอะไรมาทำไมหน้าเด็กลง
อะฮะ
ค่ะ
ทำไมหน้าใสทำไมผิวเนียนเราก็รู้สึกเออมันได้ความมั่นใจเนาะเพราะว่าคนแบบทักเราต่างอะ
อะฮะ อะฮะ
ค่ะ
ทักเราเยอะเหมือนเดิมแต่ทักคำต่าง
คือเคย ทักอดีตกับทักปัจจุบันต่างกันแล้วนะครับ
อืม
มีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปนะ
ใช่ ใช่
อา
ครับ
แล้วเราก็อยากแบบไปเจอคนแล้วอยากมองให้มองหน้าเราเยอะขึ้น
อา
ค่ะ
อืม
ซึ่งอย่างวันนี้เนี่ยบางคนบอกโหเนทเห็นผลชัดขนาดนี้ จริง ๆ มีอีกหนึ่งเคสอยากจะบอกว่าลดมากเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ อะฮะ
อายุเกือบเจ็ดสิบแม่เนท
อะฮ อา
อ๋อ
<laughs> คือ
คุณแม่
ใช่คุณแม่เนทคือบางคนบอกว่าแม่ทำไมต้องกินอยากสวยหรอ
คุณแม่ เอง ค่ะ
อืม
จริงๆเริ่มต้นเนี่ยแม่ปวดเข่าแล้วแม่ก็โทรเล่าให้เราฟังปวดไม่ไหวนั่นนี่ทำงานหนัก
อา
ครับ
อืม
เราก็เอ้ยเคยได้ยินว่าคอลลาเจนมันบำรุงข้อต่อกระดูก
อา
ค่ะ
ลองเอา Donut Collagen ให้แม่กินเชื่อไหมว่าแม่กินไปก่อนหมดแม่โทรมาบอกว่าเนทเอามาตุนอีก
เฮ้ย แสดงว่าต้องเห็น
โอ้โฮ
เออเราถามแม่มันเห็นผลเหรอแม่บอกว่าแม่ลองสังเกตนะเวลาลุกเวลานั่งมันไม่ค่อยกอบแก๊บแล้ว
ผล อา
เออ
แล้วแม่เนี่ยมีอีกหนึ่งอย่างคือเราเป็นคนที่แบบนานๆเจอแม่
ค่ะ
ครับ
แม่ขึ้นมาหากรุงเทพประมาณเดือนสองเดือนที
อา
อืม
แล้วเราก็ชอบถ่ายรูปเซลฟี่กับแม่
เซลฟีกันนิด
ค่ะ
ใช่สิ่งที่ต่างเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเองนะคะว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับหน้าแม่
หนึ่งอา
อ๋อ อยากดูอะ
คือบอกเลยว่าดู
เฮ้ยแม่เปลี่ยนไปเยอะมาก
โอ้โฮ
ใช่
คุณผู้ชมสังเกตฝ้าและกระตรงใต้ตาเนี่ยดูจางเกือบจะไม่เห็นเลยนะ
อืม แล้วฝ้าหนักมากเลยนะ
จริงๆอันนี้
ครับ
confirm เพราะว่าเราเนี่ยเห็นหน้าแม่เราปัจจุบันนะเรารู้สึกแม่หน้าเด็กลง
อืม
เออ
แม่หน้าใสแล้วแม่หน้าแบบฝ้ากระมันมันจางไปหน่อยเยอะ
อืม
ค่ะ
ที่สำคัญนะเห็นไหมอย่างรูปซ้ายมือคือแม่เป็นคนจีนฝ้ากระก็จะค่อนข้างเยอะแต่
ครับ อา
ค่ะ
ขวามือนั่นคือแม่กินไปเกือบเกือบสองเดือนคือหน้าแบบเฮ้ยมันจริงอ่ะ
อา
เนาะ
อาแล้วสิ่งที่น่าประทับใจก็คือเหมือนว่าสุขภาพได้เรื่องสุขภาพ่ด้วย
คือแม่อายุเกือบเจ็ดสิบอ่ะ ใช
ข้อเข่าก็ดีขึ้นนะครับ
ใช่ทุกวันนี้แม่ก็เลยกินต่อเลยจ้ะแม่
ค่ะ
อืมติดใจเลยนะครับ
ชอบแม่ปลื้มมากใช่ค่ะแล้ววันนี้เนี่ยจริงๆมีเนสมีแม่แล้วมีน้องอีกหนึ่งคน
อืม
อา
ซึ่งตอนเจอเราเราไม่อยากจะบอกว่าน้องหน้าด่าง
โอ้โฮ
จริงๆคำนี้ไม่มีใครถามเข่งเลย
หน้าด่าง
มันจะอะไรขนาดนั้นแต่
ค่ะ
อา
จริงๆนะมันคือเรื่องจริงๆคือก่อนหน้านี้ไม่ได้แบบนี้นะคะ
อา
ค่ะ
พื้นฐานเคงเนี่ยเป็นคนที่หน้ามันแล้วเป็นสิวเยอะมากๆ
อืม
คือเวลาเพื่อนชวนไปไหนเราไม่อยากออกไปไหนละ
อ๋อ
เพราะอะไรหน้าเราไม่ได้ดีไง
อืม
อืม
อยากจะรู้มันหนักหนาขนาดนั้นเลยเหรอไปดูรูปค่ะ
อา
คือถ้าเกิดเห็นรูปจะบอกเลยว่าเออว่ะมันไม่ได้ดีจริงๆแล้วเวลาเพื่อนไลน์มาเนี่ยเนี่ยเป็นไง
อา เฮ้ย
โอ้โฮ
ดูแก่มากเดี๋ยว
คือถ้าเราเห็นแบบเนี้ยปุ๊บเราอยากจะไปไหนมะเราก็ไม่อยากไปไหน
อืม ครับผม
เพราะอะไรหน้าเรามันแบบเต็มไปด้วยสิวอะแล้วเราเห็นหน้าเพื่อนรู้สึกว่าหดหู่
อืม
อา
อ๋อ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากผิวหน้าสวยหน้าใสเหมือนเพื่อนอะทำยังไงเนี่ยแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของความพังพินาศ
ค่ะ
อืม
เพราะอะไรเราเริ่มไป search หาครีมตามอินเทอร์เน็ตแล้วเออรีวิวคนไหนดาราคนไหนใช้อะไร
อืม
ค่ะ
หรือว่าเน็ตไอดอลคนไหนที่มียอด
อืม
follow เยอะๆและใช้อะไรเราใช้หมดทุกตัว
ครับ
โอ้โฮ
ปรากฏว่ามันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิด มันไม่ได้ดีอย่างที่เราคาดหวังเนี่ยเตือนท่านผู้ชมเลยหลาย
อา
ๆ คนเนี่ยที่บอกว่าไป search หาครีมตามอย่านะ ของถูกและดีไม่มีในโลก อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าเคงเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะที่ประสบปัญหาและเจอมาเยอะมาก
อา ครับ
ค่ะ
และทีเนี้ยมันหนักถึงขนาดที่ว่านี่ค่ะ อันนี้คือใช้ครีมจนแบบว่าจากที่มันหน้าด่างแล้วอ่ะ
อืม
มันไหม้ยิ่งกว่าเดิมและสิวอุดตันสิวหัวช้างคือมาครบ
โอ้โฮ
เป็นผด
มา
อืม
เป็นผื่นเต็มหน้าเลยเนาะ
จนแบบ ใช่ และสภาพเนี้ยค่ะเวลาออกไปไหนนะ ต้องใส่หมวกใส่ผ้าคาดปากอ่ะ
โอ้
คือพยายาม
ไม่
เออ
ปกปิดให้เยอะ
ไหวนะใส่แมส
ปกปิด
ที่สุด
ไปเลยอะ
มากและ
เออ
เออ
ออกไปกินข้าวกับคนในครอบครัวแล้วก็แต่งแบบนี้จนวันนั้นอะไปเจอพี่เนทในสภาพนี้จริงปะเออวันนั้นไปทักพี่เนทจำไม่ได้นะคะ
ค่ะ
จนแบบพี่เนทบอกว่าเฮ้ยไม่สบายหรอเราบอกเราอยากจะบอกว่าเฮ้ยเราไม่ไม่ไม่ใช่ไม่สบายนะ
มาแอบเปิดแบบ
เออ
คือแบบนอยอะก็เลยแอบเปิดพี่เนทดูพี่เนทตกใจอะ
เออ
เออ
พี่เนทบอกว่าเฮ้ยเคงแกไปทำอะไรมาทำไมหน้าแกเป็นแบบนี้
อืม
อืม
แบบพี่เนทบอกเราบอกว่าเฮ้ยพี่เนทเนี่ยตอนนี้หนูไม่กล้าออกไปไหนเลยนะเนี่ยจะออกไปไหนเนี่ยสภาพเนี้ยพี่เนทพี่เนทบอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่เนทแนะนำให้รู้จักตัวหนึ่ง
ค่ะ อืม
อืม
Donut Collagen
อา
เออลองไปกินดู ซึ่งตอนนั้นน่ะเราเคยจากทาไงเราเคยใช้พวกครีมพวกอะไรเงี้ย
ค่ะ เออ
เราไม่เคยกิน
อืม
ค่ะ
อันนี้เป็นทางเลือกแรกเลยและอย่างหูพี่เนทออร่ามากอ่ะโอ้ยผิวเนียนผิวเด้งเราก็จัดเลยสิจ๊ะไม่รีรอ
อืม
ปรากฏว่าทาไปเดือนแรก
อืม
เออ
เรารู้สึกเห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือว่าสีผิวมันเริ่มสม่ำเสมอขึ้น
อืม
ค่ะ
สิวที่มันเคยพุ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 อ่ะเออมันรู้สึกเฮ้ยแห้งแห้งขึ้นนะ
อืม
ผิวหน้าดูชุ่มชื้นขึ้นตอนนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเกิดกำลังใจแล้วเริ่มเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมีวินัยในการกินนะ
อา
ก็เลยจัดเลย
อืม
กินต่อเนื่องจนกระทั่งเข้าสู่ สอง เดือน
ครับผม
อ๋อ
โอ้ยต่างจากรูปแรกหรือรูปแรกนี่หน้าไหม้เป็นสิวแบบเยอะมากๆสิวตันสิวเซียนสิวหัวช้าง
อืม
แต่ว่าหลังจากกินไป สอง เดือน
ค่ะ
อืม
ไปดูรูปค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โห ตื่นมานี่คือฟิน และที่สำคัญตอนนี้เพื่อนไม่โทรชวนนะ เราก็โทรไปชวนเพื่อนเออ
เฮ้ย ใสดูเด็กมาก
ใสมากอะเปลี่ยนเป็นคนละคนน่ะ
ใช่ ใส่มากคือแบบ ใช่แล้วรู้สึกดีมากตรงที่ว่าเราไม่ต้องแต่งหน้า เราไม่ต้อง
อา
ค่ะ
โบก คือตอนนี้ไม่เอารองพื้นแล้วอะ
อา
คือกล้าที่จะเผยผิวจริงละเออเวลาเพื่อนโทรชวนไปไหนหรือว่าเพื่อนไม่โทรชวนอะ
อะฮะ
ค่ะ
เราก็โทรชวนเพื่อนเอออยาก
อา
อ๋อ
ออกแล้วไงเพราะไม่เคยได้ออกนะตอนนั้นไม่กล้าออก
ครับ
แต่วันเนี้ยเคนโกะกล้าที่จะแบบว่าเผยผิวจริงๆ
เผยผิวหน้าตัว
อา
ใช่ว่ามันดีจริง
เอง
ๆ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดหน้าเลยแล้วกัน
อา
เฮ้ยจริง
นะ
ๆ เอาจริงเหรอ?
เอาตรงนี้เลย
อาต้องให้ได้เห็นกันชัดๆนะคะ
เออ มันดีจริง ๆ เราต้องบอกต่อนะคะเดี๋ยวขออนุญาต
อ่ากล้องซูมมาเลยค่ะ
นี่นะ เช็ดเลยนะ คลีนนะคะ
กล้องซูมมาเลยค่ะ
อ่ะ นี่นะ อย่าอย่าบอกว่า เอ๊ะทำไมเช็ดแรงจัง ต้องเช็ดแรงนิดนึง เออ จะได้เห็นไงว่า เอ้ย เราเช็ดจริง
อา
ๆ นี่นะคะ อ่ะ เห็นไหมคะว่ามีเส้นเลือดขึ้นที่หน้าเอ้
โอ้โฮ ใสกิ๊งเล
ยเป็นไง
ย
เป็นไง และที่สำคัญนี่เครื่องสำอางหลุดออกมาจริง ๆ นะจ๊ะเออ
เออ
เราเช็ดจริง ๆ เนี่ยเห็นไหม
แล้วผิวมันดูละเอียดนะ
เนี่ย
เห็นเลือดฝาดเลย
เห็น เห็นเส้นเลือดไหมคะ
นี่เห็นเป็นเลือดฝาดเลยอะ
คือเส้นเลือดฝาดมาเนี่ยตรงเนี้ยบริเวณเนี้ย
โอ้โฮหน้าใสจริง
รบกวนคุณคิงโกะทำคนเดียวนะครับ ห้ามให้พิธีกรทำด้วย
พิธีกรทำไม่ได้ค่ะ
แลดูจะไม่สนุก แลดูจะไม่ happy แล้ว
ไม่ถ้าอยากมี feeling นี้นะ คือใสจริง ๆ นะ
อา
อา
ใสจากข้างในแล้วเรากล้าเผยผิวจริง ๆ นะ
ค่ะ
อะฮะ
เน็ตบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินเยอะเพราะว่ามา
ครับ
เออ
ในรายการวันนี้เนี่ยเรียกว่าขนโปรที่แบบคุ้มมากมาฉลองยอดขายนะซึ่งหลาย
อืม ครับ
ๆ คนบอกว่า เฮ้ย ตอนนี้เนี่ย Donut Collagen โอ้มีจำหน่ายตั้งแต่วัตสันค่ะ
อืม
เออ
ร้านเพียวของบิ๊กซีวิลล่ามาร์เก็ตท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศเลย
ค่ะ
ครับ
แต่เน็ตบอกนิดนึงข้างนอกคุณต้องจ่ายนะกล่องนี้นะ สองพันห้าร้อย
โอ
อะฮะครับ
อ่ะราคาเต็ม
้
สองพันห้าร้อย บาท
ครับ
ซึ่งในวันนี้เราจะจัดแบบนี้เลย สาม กล่องใหญ่ตึ้งแบบนี้บางคนบอกข้างนอก
นี่
เจ็ดพันห้าร้อยแต่
อา
ค่ะ
ในรายการวันนี้เราจะลดเหลือฟังดีๆนะ สามพัน
โอ้โฮเกิน
โอ้โฮเยอะกว่า
สามพันบาท
ครึ่งอะ
ครึ่งอะ
ใช่ คือลดไปประมาณโหถ้าเป็นเราคิดเนี่ย
เออ
เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
ใช
อะฮะ
และยังไม่พอวันนี้เน็ตบอกเลยว่าพิเศษกว่านั้น
่
เพียงแค่คุณกด
ค่ะ
สอง เบอร์ด่วนค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ศูนย์สองสองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้า นะคะ ที่ต้องบอกว่าด่วนเพราะอะไรรู้ป่ะเรามีมา
อืม ครับ
สามสิบ สาย
อา
อา
สามสิบ ชุดเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณโทรทันวันนี้เนี่ย เราฉลองยอดขายเดือนละ ยี่สิบห้า ล้าน
ค่ะ
เดือนละยี่สิบห้าล้าน
เดือนละใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ โทรทันรับไปเลยฟรีอีก สอง กล่องใหญ่แบบนี
เฮ้ย จะบอ้กว่าเบ็ดเสร็จนี้ราคาแค่
โอ้โฮ
สามพัน บาทเท่านั้น
ถูกและคิดดูฮัทคือคุณได้ห้ากล่องใหญ่
ห้ากล่องใหญ่
อา
ไซส์เดียวกัน ห้า กล่องนะ
อ้อ
แล้วอีกกล่องคือ
อีกกล่องตัวนี้บำรุงร่างกายเป็นอีสออยน้ำมันสกัดเย็น ห้า ชนิด
โอ้โ
อืม
นะคะ กินไปสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ฮ อะฮะ
ค่ะ
ซึ่งฟรีเหมือนกัน
คือบอกว่าคอร์สนี้ซื้อผิวกระจ่างใสเลยทีเดียวนะครับ
ฟรี ใช่จริง ๆ ค่ะ ย้ำเลยนะคะว่า หก ชิ้นนี้ข้างนอกคุณต้องจ่ายเกือบประมาณ หมื่นสี่พัน นะ
อืม
ค่ะ
แต่วันนี้เหลือ สามพัน น่ะ
เออคุ้มมาก
ด่วนนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด แล้วก็ ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้า สามสิบ สายแรกเท่านั้นค่ะ
อะฮะ
ค่ะ
เป็นเป็นเรานะ
ครับ
เรารู้สึกว่า เฮ้ย เป็นฉันฉันจะเอาไปก่อนแล้วฉันไปหารไปแชร์หรือไปขายต่อ
อา ไปขายต่อนะ
เออ
ได้กำไรอีกนะครับ
ใช่ หรือเอาไปตุนเนี่ย ตกกล่องนึงประมาณประมาณ ห้าร้อยอ่ะ
เอคุ้ม
ห้าร้อยกว่าบาทนะ
คือมันคุ้ม
มาก
ครับคุ้มมากๆอืม
มากและที่สำคัญเน็ตบอกเลยว่าซื้อในรายการเนี่ยเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ คือเราพูดตลอดเวลาเลยว่า Donut Collagen เป็นเจ้าเดียว
ครับ
ค่ะ
ที่การันตีถึงขั้นหน้าไม่ใสขึ้น ผิวไม่ดีขึ้น ไม่เห็นผลการเปลี่ยนแปลงฝ้ากระไม่จางลง
อา
อืม
เอาเงินคืนค่ะ
เฮ้ยคืนตังค์ด้วย
โอ้โฮมันเลิศมาก
จริง
คุณผู้ชมการันตีเยอะมากๆ
ให้ให้มันมั่นใจและที่สำคัญวันนี้ฝากไว้นิดนึงบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมเรากล้าพูดอย่างนี้
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า Donut Collagen ของเราเนี่ยเป็นนวัตกรรมไตรเปปไทด์ค่ะ
อา
อืม
ซึ่งกินของเราหนึ่งซองเนี่ยเทียบกับการทานคอลลาเจนทั่วไปนะ
ค่ะ
สิบห้าซองถือไม่หมดค่ะสิบห้าซอง
โอ้โฮ
อา
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยลองคิดดูว่าคุณอยากเลือกแบบไหน
อืม
และของเราข้างในเนี่ยคือเป็นเขาเรียกว่าคอลลาเจนหมื่นมิลลิกรัม
ครับ
อา
นะคะที่มาจากญี่ปุ่น
อืม
ค่ะ
นะคะนี่เลยรูปที่ขึ้นมาขวามือคือของเรา
อะฮะ
อ้อ
ซ้ายมือคือทั่วไปมันดูดซึมไม่ได้
มันใหญ่ไป
มันใหญ่กว่า
มันก็ไม่เห็นผลไง
อืม
อืม
นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคุ้มค่าแน่นอนรีบกดด่วนนะคะอย่าลืมใครที่สนใจข้างนอกเนี่ยกล่องเดียว สองพันห้าร้อย
ครับ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยได้กล่องเดียว
อา
เออ
แต่ในรายการวันนี้เนี่ยสามกล่องจาก เจ็ดพันห้าร้อย เหลือ สามพัน ไม่พอ
ค่ะ
คุณคิดดูคุณเนี่ยได้เซตเนี้ย สามพัน เพิ่มอีกห้าร้อยอ่ะ
อืม คุ้มค่ามาก
ใช่ ในห้ากล่องใหญ่อีสออยอีกหนึ่งกล่องนะคะย้ำว่าข้างนอก หมื่นสี่พันแต่
ๆครับ
ค่ะ
ในรายการนี้เหลือ สามพัน ฝากเบอร์ด้วยค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
แล้วก็ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 อย่าลืมว่าเราส่งฟรีนะคะแล้วก็ที่สำคัญไม่เห็นผลเอาเงินคืนได้เลย
อืม
แน
ค่ะ
ครับผม วันนี้ใครอยากเด็กอยากเป๊ะ
่
ค่ะ
เหมือนคุณเนทและคุณเคนโกะบอกเลยวันนี้เปลี่ยนชีวิตตัวเองพร้อมๆกับโดนัทนะครับวันนี้คุ้มมาก
ค่ะ
หก กล่อง เพียงแค่ราคา สามพัน บาททันนี้นั้นต้องโทรทัน สามสิบ สายแรกครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
แล้วก็ ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้า ครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะ
อืม
ติดตามชมค่ะรายการสอนอบันเทิงได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้าโมงเช้าถึง สิบโมงนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ